คลิปนี้ต้องฟังถ้าคุณยังไม่รู้จักพ่อขุนบางกลางหาว หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ ทราบไหมคะ พ่อขุนบางกลางหาวก็คือปฐมกษัตริย์ แห่งสุโขทัยหรืออีกชื่อหนึ่งมีชื่อเรียกว่า พ่อขุนศรีอินทราทิต การแพทย์แผนไทยในสมัยสุโขทัยตามหลักฐานที่ปรากฏในไตรภูมิกถา ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าลิไทย ได้กล่าวถึงโรคที่น่ากลัวสมัยนั้นว่าฝูงคนกินข้าวนั้น แลจะรู้ว่าเป็นหิด แลเรื้อน เกลื่อน แลกาก หูด และเป่า เป็นอมเป็นเต้าเป็นง่อย เป็นเพลีย ตาพูหูหนวก เป็นกระจอกงอกเลื้อยเปื้อย เมื่อยเนื้อเมื่อยตน ท้องขึ้นท้องพอง ต้องไส้ ปวดหัว มัวตา ไข้เจ็บ เหน็บเหนื่อย วิการดังนี้ ไส้แปด การรักษาและตัวยา ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่สามารถที่จะอนุมานได้ว่าน่าจะใช้วิธีการรักษาแบบแผนไทย ในสมัยสุโขทัยมีการใช้สมุนไพรเป็นจำนวนมาก พบได้ในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงที่ได้กล่าวไว้ว่า ท่านได้ทรงโปรดให้สร้างสวนสมุนไพรเพื่อที่จะให้ประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย สามารถที่จะขึ้นไปเก็บสมุนไพรและนำมาใช้ได้ นั่นก็คือ เขาหลวง หรือที่เรียกกันว่าเขาสัพพยา ปัจจุบันตั้งอยู่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย นอกจากนั้นยังมีหลักฐานปรากฏเด่นชัด อยู่ในศิลาจารึกของขอม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการตั้งอโรคยาศาลา โดยมีแพทย์ที่ทำการรักษา เก้าสิบสอง คน มีพิธีกรรมบวงสรวง พระไภสัชยคุรุไวทูลด้วยยาและอาหาร ก่อนที่จะแจกจ่ายนำไปสู่ผู้ป่วย นอกเหนือจากนั้นยังมีในจารึกประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้ทรงมอบพระพุทธมหาธรรมราชาให้เป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ในสมัยของพ่อขุนผาเมือง เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ